ไอซ์ทีสูตรรักคุณชายน้ำแข็ง ตอนที่สิบ เป็นแฟนกันนะ หลังจากไปรับข้าวที่ไอซ์โทรไปสั่ง ผมก็เดินกลับเข้ามาในร้าน เข้าไปหยิบจานมาใส่ข้าว แล้วก็มานั่งกินใกล้ๆกับลูก ส่วนไอซ์ก็หันมองผมเล็กน้อย ก่อนจะหันกลับไปทำงานต่อ จนกระทั่งลูกค้าเริ่มบางตาลง มันจึงได้หยุดพัก แล้วหันมาเล่นกับลูก เป็นไง พอกินได้ไหม อืม ผมตอบในลำคอ เพราะตอนนี้ข้าวเต็มปากอยู่ คือกูไม่รู้ว่าว่ามึงยังชอบกินเหมือนเดิมอยู่ไหมอ่ะ ก็เลยสั่งมันให้อ่ะ ไอ้พูดขึ้นเบาๆ แล้วเดินกลับไปดื่มน้ำชาต่อ เพราะลูกนั้นร้องหา ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น ผมจึงก็ไปมองข้าวดูอีกครั้ง พร้อมกับนึกอะไรบางอย่างออก ผมเพิ่งสังเกตได้ว่า ข้าวที่ไอ้สั่งมาให้ผมนั้น คือเมนูโปรดของผมที่ชอบมาหลายปีก่อน แต่พอกาลเวลาผ่านไป ผมไม่ได้กินเมนูนี้อีก ก็เลยลืมเรื่องราวเหล่านั้นไป จนกระทั่งเมื่อไอซ์พูดถึงมันอีกทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าตัวเองนั้นเคยชอบเมนูนี้มาก และเมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองมัน ไอซ์ก็ทำเพียงหันมามอง และกลับไปเล่นกับลูกต่อ ลืมไปได้ไงเนี่ยเรา ผมก็มองข้าวในจานจนไม่ทันสังเกตเลยว่า ไอซ์กลับมายืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ถามอะไร แต่มือหนาของมันนั้นเลื่อนมาที่มุมปากของผมอย่างอ่อนโยน กินยังไงเนี่ย เลอะปากหมดเลยเนี่ย แทนที่ผมจะปัดมือนั้นออก ผมกลับปล่อยให้มันจัดการจนเสร็จ แต่ที่ผมหายใจไม่ทั่วท้อง ก็คงเป็นการที่มันนั้น ยกนิ้วนั้นขึ้นไปดูดเลียต่อ และผมที่มองภาพเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เผลอกลืนมันลงคอไปเลยทีเดียว อืม อร่อยแฮะ ไอพยักหน้าเบาๆ แล้วปล่อยให้ผมได้กินข้าวต่อ ส่วนมันก็หันไปสั่งให้แซมไปพัก แล้วนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์กับลูกสองคน แต่เท่าที่ผมดูแล้ว มันพยายามสอนลูกให้วาดรูป แต่น้ำชานั้นกลับทำเพียงแค่ขีดเขียนมากกว่า แบบนี้สิครับ ไอพยายามจับมือลูกให้วาด ส่วนน้ำชาเองก็นั่งนิ่งๆ และยังให้ผู้เป็นพ่อสอนวาดรูป สวยสวย ไหนลองวาดเองสิครับ พอไอปล่อยให้น้ำชาวาดเอง มันก็ออกมาเละจนเจ้าตัวหัวเราะ แล้วคิดลองสอนใหม่ ไอว่าไงเหรอ ไอหันมามองอย่างสงสัย ขอบคุณนะ ผมพูดออกมาเบาๆ เพราะรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ไอทำหน้าแปลกใจเมื่ออยู่ผมนั้นเกิดคำนั้นออกมา แต่พอมันถามว่าทำไม น้ำชาก็เรียกมันให้กลับไปสนใจตัวเอง ผมก็ได้แต่ยิ้มนิดๆ และก้มหน้ากินข้าวตรงหน้าจนหมด จากนั้นก็เดินเข้าไปด้านใน ช่วยเก็บกวาดโต๊ะ เพราะตอนนี้ใกล้เวลาปิดร้านของมันแล้ว ที มึงมาดูลูกดีกว่านะ เดี๋ยวกูจัดการเอง ไอรีบแย่งของในมือ ยามมาเห็นผมนั้นช่วยงานจนเยอะเกินไป ไม่เป็นไร กูอยากช่วย แต่มึงควรพัก ใครกันแน่ที่ควรพักอ่ะ มึงหรือกู ผมถามย้อน มึง ไอตอบกลับแบบไม่ต้องคิด แล้วได้ให้ผมไปดูลูก ส่วนมันก็เริ่มเก็บกวาดภายในร้านต่อ จนกระทั่งตอนนี้ทุกอย่างกลับมาสะอาดตามเดิม ทางด้านแซมเองก็เริ่มเก็บเครื่องทำกาแฟ และอุปกรณ์ต่างๆ จนตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับการกลับบ้านของพวกเรา ผมไปก่อนนะครับ แซมบอกลาและจึงเดินไปอีกด้าน คราวนี้ก็ถึงตาพวกเราต้องกลับแล้วล่ะ ไอ้หันหยิบกระเป๋านักเรียนของลูกส่งมาให้ผม และจากนั้นมันก็เป็นฝ่ายอุ้มลูกขึ้นมา และเดินออกจากร้านตามมาติดๆ ผมแต่เดินตามไปเงียบๆ จนกระทั่งตอนนี้เรามาถึงคอนโด ไอ้วางลูกลง แล้วจึงหันมาทางผม เดี๋ยวกูกลับไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านก่อนนะ ยังไงมึงกับลูกอ่ะ ก็ขึ้นไปก่อนแล้วกัน พูดจบ ไอ้ก็ทำทีหันหลังกลับ แต่ผมนั้นกลับคว้ามันไว้ จนมันหันมามองผมอย่างไม่เข้าใจ มีอะไรเหรอ คือ ว่าไง คืนนี้กูไปนอนบ้านมึงได้ไหมอ่ะ ไอ้ทำหน้าตกใจไม่ได้ยินแบบนั้น แต่สักพักมันก็เยอะมานิดๆ และหันกลับไปอุ้มน้ำชาขึ้นมา ไปเลยไหม เดี๋ยวสิ ถ้าไปแล้วกูกับลูกจะเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่อ่ะ ผมพูดพาชี้เข้าไปด้านบน ซึ่งนั่นคือคอนโดที่อยู่ตรงหน้า ลืมไปอ่ะ ถ้างั้นเราไปเก็บเสื้อผ้ากัน ผมพยักหน้ารับ แล้วจากนั้นเราก็ได้ฝีเท้าเข้าคอนโดไปทันที หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ผมได้กระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่จำนวนสองใบ ซึ่งมีเสื้อผ้าของผมกับลูกรวมกัน และที่มันต้องเยอะขนาดนั้นก็เพราะผมเคยคุยกับไอไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะย้ายไปอยู่กับมัน แม้ตอนนี้จะเป็นแค่ชั่วคราว แต่ไหนๆแล้ว เราจะไปที่นั่นก็ไปให้เยอะที่สุด เพราะครั้งต่อไปนั้นจะได้ไม่ต้องขนอะไรเยอะ เอามาครบแล้วใช่ไหม ไอ้ถามอีกครั้งเมื่อเห็นผมนั้นยัดของทุกอย่างใส่กระเป๋า คิดว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำชาที่กำลังนั่งเล่นอยู่ลุกขึ้นมาพร้อมกับของเล่นในมือ เอานี่ด้วย ว่าไงครับคนเก่ง ไอ้ย่อตัวลงไปถามลูก ก่อนจะสังเกตได้ว่าในมือของลูกนั้นถือของเล่นมาหลายชิ้น และเท่าที่ผมสังเกต มันล้วนแต่เป็นของที่น้ำชานั้นชอบเล่นมากเป็นพิเศษ อันนี้ น้ำชาจะไปด้วยใช่ไหมครับ ครับ น้ำชาตอบเสียงดังฟังชัด ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น ไอก็เลยรับของชิ้นนั้นมา และใส่รวมไปกับของชิ้นอื่นๆด้วย มีอีกไหมครับ ไอถามต่อ แต่น้ำชานั้นกลับส่ายหน้ารัว ที แต่ถ้ามึงอ่ะ เสร็จหรือยัง อืม เสร็จแล้วว่ะ ผมปิดกระเป๋าทุกใบ และยกของทั้งหมดนั้นมายืนรอที่หน้าประตู ที มึงแน่ใจใช่ไหมอ่ะที่จะไปอ่ะ ไอ้ถามย้ำ ราวกับอยากให้ผมถามตัวเองอีกสักนิด แต่ผมนั้นกลับพยักหน้าให้แทน กูแน่ใจ อืม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะดึกอ่ะ ไอหันไปอุ้มน้ำชาขึ้นมา ส่วนมืออีกข้างก็ช่วยผมนั้นลากกระเป๋าไปด้วย แม้ที่แรกผมจะไม่ยอม แต่พอมันทำหน้าดุใส่ ผมก็เลยปล่อยให้มันทำตามที่มันต้องการ และจากนั้นก็ไปโบกรถ เพื่อมุ่งตรงสู่บ้านของไอซ์ จอดด้านหน้าเลยครับ ไอ้บอกพี่คนขับ พร้อมกับรถที่เริ่มชะลอความเร็ว แล้วจอดตรงหน้าบ้านหลังหนึ่ง จากนั้นมันก็ยื่นจ่ายเงินค่าโดยสาร และอุ้มน้ำชาลง ผมเองก็รีบตามไปติดๆ และไปลากกระเป๋าที่ด้านหลัง จากนั้นก็ลากกระเป๋าทั้งหมด เดินไปหยุดตรงหน้าประตูรั้ว นี่บ้านมึงเหรอ ผมมองมาตรงหน้าอย่างตกใจ เพราะมันใหญ่มาก ใหญ่กว่าคอนโดผมเป็นเท่าตัว อืม เข้ามาสิ ไอ้ที่เปิดประตูเสร็จแล้วหันไปรับกระเป๋าจากผม มืออีกข้างกระจูงน้ำชาเดินตามไปด้วย จนตอนนี้เรามาถึงตัวบ้านเรียบร้อย ไม่ถึงนาทีภายในบ้านก็เต็มไปด้วยแสงสว่าง จนให้ผมได้เห็นว่าภายในบ้านนั้นดูน่าอยู่ขนาดไหน พื้นที่ในบ้านนั้นถูกจัดเป็นสัดส่วน แถมยังดูน่าอยู่กว่าคอนโดผมเยอะ และคนที่ดูถูกใจมากที่สุดก็คงจะเป็นน้ำชา ที่วิ่งไปทั่วบ้านด้วยความตื่นเต้น ชอบไหมครับ ไอ้ลองถามน้ำชาที่วิ่งกลับมาหา ชอบครับ นี่บ้านใครเหรอ บ้านน้ำชาไงครับ บ้านผมเหรอ น้ำชาทำหน้าแปลกใจ พร้อมกับหันมาทางผม ราวกับจะได้คำตอบ แม่ครับ บ้านผมจริงเหรอ ใช่ครับ ผมตอบกลับด้วยรอยยิ้ม เย่เย่ กูดีใจนะที่ลูกชอบอ่ะ ไอ้เอ่ยขึ้นเบาๆก่อนจะหันมาทางผม แล้วมึงอ่ะ ชอบที่นี่ไหม ชอบดี ผมตอบไปตามความรู้สึก อย่างน้อยมันก็น่าอยู่กว่าคอนโดผมเยอะ ที อะไร ผมต้องตกใจเมื่ออยู่ ไอ้ก็ดึงมือผมไปกุมเอาไว้ แถมสีหน้าของมันตอนนี้ก็ดูจริงจังมาก เสียจนผมไม่แน่ใจว่ามันกำลังคิดอะไร กูรู้นะ ว่ามันอาจช้าเกินไปที่จะพูดคำนี้ แต่กูก็อยากพูดนะ อย่างที่กูเคยบอกมึงไปอ่ะ กูชอบมึง แล้วก็ชอบมานานแล้ว จนตอนนี้กูได้กลับมาเจอมึง แถมยังมีลูกแบบไม่รู้ตัวอีกอ่ะ ยอมรับนะว่ากูตกใจมากกับเรื่องนี้ แต่กูก็ดีใจนะ ที่กูได้กลับมาอยู่กับมึงอีกอ่ะ แต่ตอนนี้กูอยากทำมันให้ชัดเจนอ่ะ ที เป็นแฟนกับกูนะ อืม ผมตอบตกลงแบบไม่ต้องคิด พอตลอดเวลาช่วงสั้นๆที่มันเข้ามาในชีวิต มันก็พิสูจน์ให้ผมได้เห็นแล้วว่า คนอย่างไอซ์สามารถจะดูแลผมและลูกได้อย่างสบาย แถมยังดูแลดี เสียจนนั้นผมรู้สึกผิดที่ทำร้ายมันไป เพราะความรู้สึกนั้น มันเลยทำให้น้ำตาของผมไหลออกมาอย่างไม่อาจปิดกั้น บ้าจริง ร้องไห้ทำไมเนี่ย ขี้แยจังวะ กูแค่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้กูคิดอะไรอยู่อ่ะ ทำไมกูถึงทำร้ายความรู้สึกมึงไปอ่ะ แล้วไหนจะหนีมึงอีกอ่ะ ทั้งที่มึงชอบกูและอยากดูแลกูอ่ะ ไม่พูดถึงมันสิ ก็มันอดไม่ได้นี่หว่า ไอไม่พูดอะไร หากแต่ดึงผมเข้าไปกอด จนตอนนี้ร่างของเรานั้นแทบไม่เหลือช่องว่างระหว่างกัน และผมเองก็โอบกอดคนตรงหน้าเอาไว้ จนแน่นไม่ต่างกัน ต่อจากนี้ กูจะดูแลมึงกับลูกเองนะที อืม คุยกันท้ายเรื่องนะครับ น้องน้ำชาของเรากลับมาแล้วนะครับ เป็นอีกตอนที่ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากไอทีและน้องน้ำชาด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย